กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านต้นจันทน์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้า หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองจ๊อม อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มต้นจากการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านภายในพื้นที่ เพื่อผลิตอาหารแปรรูปจำหน่าย ต่อมาหน่วยงานภาครัฐต่างๆ อาทิ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสันทราย สำนักงานเกษตรอำเภอสันทราย ได้เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ และเสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่ม กลุ่มได้จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน และได้ดำเนินงานในฐานะผู้ผลิต ผู้ประกอบการสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โอท็อป มาจนถึงปัจจุบัน
เดิมทีกลุ่มกลุ่มแม่บ้านของเรานะเจ้า ที่เรามาทำตรงนี้เราก็ใช้เงินของที่เรารวมกลุ่มกันเจ้าใช้เงินของกลุ่มมาทำเราทำสินค้าออกจำหน่ายโดยที่ว่าเราไปขายหลายๆตลาดถ้าเขามีลูกค้าตอบรับดีมากเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรเราอยากจะได้เงินทุนเพิ่มเราก็เลยได้ข่าวสารทางอำเภอเจ้า ทางพ่อหลวงเปิ้นก็ประกาศว่า ทางพัฒนากลุ่มพัฒนาสตรีเปิ้นมีบทบาทสตรีเปิ้นมีกองทุนให้ยืมนะเจ้า เราก็มาปรึกษาหารือกันว่าเราอยากได้เงินตรงนี้เพราะรู้ข่าวว่าดอกเบี้ยต่ำเจ้าตอนที่แรกต้องทำโครงการเข้าไปเจ้า ปีที่แรกเราทำเข้าไปนี่เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรายืมมาแสนหนึ่งเจ้าเราได้มาแสนหนึ่งเนี่ยเราเอาเงินตรงเนี้ยมาต่อยอดมาขยายทำสินค้าใหม่ๆออกไปนะเจ้าเดิมทีเราก็ทำ ไข่เค็มทำหมูสวรรค์ เราก็มาต่อยอดทำน้ำพริกไข่เค็มทำแคบหมู ทำไส้อั่ว พอดีเปิ้นมีโครงการเงินครั้งที่สองเห็นไหมเจ้าเจ้าก็เลย กลุ่มเราก็เลยไปกู้ครั้งที่สอง เมื่อปีหกแปดนะเจ้าเราก็ทำโครงการเข้าไปเห็นเจ้าพอดีก็โชคดีผ่านเห็นเจ้า
พอเราได้รับเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาแล้วเจ้าเราก็มาจัดสรรในกลุ่มไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ที่เราจะเอามาผลิตเป็นสินค้า ออกตลาดเพื่อได้รับการตอบรับของลูกค้าเจ้า พอเราซื้อวัสดุดิบมาแล้วเรามาทำแล้ว คนในกลุ่มของเรามาทำงานโดยเราเราก็จัดสรรกันแบบว่าเป็นค่าตอบแทนไปเลยเจ้าแล้วก็ เอาไว้เป็นกองกลางอีกส่วนหนึ่งถ้าเราขายได้นักเขาก็ จัดออกมาเลย บางครั้งก็ห้าร้อย สามร้อย สองร้อยเจ้า แล้วเงินเงินตรงนี้ของเราก็ อย่างอื่นเราจะขาดมาได้ก็คือเราต้องแบ่งออกมาเป็นค่าชำระหนี้ของกองทุนเจ้า ภายในหกเดือนเราก็ต้องชำระแล้วเพื่อบ่ให้ได้เสียเครดิตเจ้าและอีกส่วนหนึ่งเราก็เอาเป็นค่าดำเนินการของเราแล้วก็เป็นเงินออมช่วยเหลือคนในกลุ่มตัวเจ้า เวลาคนในกลุ่มของเรามีปัญหาเดือดร้อนเรื่องการเงินเราสามารถช่วยกันได้เจ้า มีการมีงานเราก็เอาเงินของกลางเนี่ยช่วยเหลือคนในกลุ่มได้เจ้า โดยที่ว่าคนในกลุ่มของเราเนี่ยมายืมแล้วบ่มีดอกเบี้ยนะเจ้า แต่ขอให้ชำระภายในตามที่ได้กำหนดไว้เจ้า ก็คนละยืมไปได้หนึ่งเดือนเจ้า เสร็จแล้วก็เอามาชำระหนี้เพื่อเราจะได้เอาช่วยเหลือคนในกลุ่มของเราต่อไปเจ้า
ส่วนประโยชน์ของ ชุมชนหรือว่าทาง ชาวบ้านหมู่บ้านที่เราทำนี่แหละหรือว่าสมาชิกนะเจ้า ก็คือเนี่ยคือคนในชุมชนมีรายได้เพราะเราจ้างคนในชุมชนสามารถมาช่วยงานเราได้เจ้าเรามีลูกค้าเพิ่มสั่งของเพิ่มเนี่ยกลุ่มเราทำเอาไว้เราก็สามารถเอาเยาวชนหรือว่าผู้สูงอายุที่เปิ้นทำงานหนักมาได้เราก็เอาเปิ้นมาใช้เอามาช่วยทำงานแบบไซส์พักชุมชนก็มีรายได้เพิ่มขึ้น เยาวชนก็มีรายได้เพิ่มขึ้นโดยที่ว่าบ่ต้องไปหางานตั้งนอกทำเจ้า ความภาคภูมิใจของกลุ่มเรานะเจ้าเพราะเราทำสินค้าขึ้นมานี่เราเอาไป ดูคัดสรรโอท็อปเราได้สี่ดาวห้าดาว ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เรามีกำลังใจนะเจ้าและอีกอย่างหนึ่งที่เราภาคภูมิใจก็คือสินค้าเราผ่านมาตรฐานทุกอย่างนะเจ้า อย.มผช หรือว่าศูนย์วิทย์นะคะเปิ้นก็เปิ้นก็มีโครงการให้เราเอาสินค้าไปวิจัยเราก็ผ่านเจ้าเราได้รางวัลระดับ ภาคเหนือของเชียงใหม่เจ้ามาตรฐานนี้เป็นหนทางที่ว่าเราจะไปสู่งานตั้งนอกตลาดไก่ได้เจ้าเพราะเราไปวางที่ไหนเปิ้นดูมาตรฐานของเรา เราก็สามารถขายของเราได้ดีเจ้า เราไปขายที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะเจ้าสามารถเข้าขายหัดตรงหันได้เป็นตลาดที่ปลอดสารพิษเป็นตลาดที่ดังของจังหวัดเชียงใหม่ถ้ามือสินค้าเราไปได้ไกลคนรู้จักนัก พร้อมกับพอดีที่กาดจริงใจมันต้องใช้ภาษาเจ้าแต่รุ่นเจ้าเขานี่เป็นรุ่นเก่ารุ่นที่ว่า มีอายุคือภาษาบ่ค่อยเก่งก็เลยคือลูกชาย ตรงนี้มาช่วยงาน
ถามว่าผมเข้ามาเมื่อไหร่จริงๆผมก็อยู่กับกลุ่มมาตั้งแต่ต้นๆแล้วครับผมแต่ว่าช่วง สองสาม ปีมาเนี่ยผมถึงเข้ามาเต็มตัวเพราะว่าตลาดหลักที่เราขายนะครับก็คือตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะครับซึ่งเป็นตลาดที่ทั้งคนไทยและคนต่างชาติรู้จักเป็นอย่างดีไม่ว่าใครจะมาเที่ยวที่ไหนก็จะต้องมาตลาดนี้เพราะเป็นตลาด อาหารปลอดสารพิษ ครับผมซึ่งด้วยเหตุเนี้ยมีชาวต่างชาติเข้ามาเยอะจึงทำให้ผมต้องเข้าไปดูแลจัดการในด้านภาษาซึ่งพวกแม่ๆนะครับเขาพูดไม่ค่อยเป็นกันจึงทำให้ผมเนี่ยเข้าไปเพื่อพูดสื่อสารทำให้ทั้งคนไทยและคนต่างชาติเนี่ยได้รู้จักกับกลุ่มของเราครับ ตลาดออนไลน์ตอนนี้กำลังมาแรงผมเลยเข้ามาจัดการในด้านนี้เพื่อให้กลุ่มเนี่ยสามารถ มีผู้รู้จักมีผู้ที่เข้ามาซื้อขายผ่านออนไลน์ได้สำหรับตลาดออนไลน์ของเราที่เราขายก็จะมีใน Facebook นะครับ เพราะว่าเป็นแพลตฟอร์มที่คนใช้เยอะและปัจจุบันนี้ยังใช้กันอยู่ แล้วก็ในการสั่งออเดอร์ของเราเนี่ยจะเป็นการทำแบบใหม่สดคือสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้แล้วเราจะทอดให้ตอนเช้าเลย ซึ่งมันเป็นจุดแข็งของเราครับ เราจะไม่ทำค้างคืนแล้วส่งนะครับ มันเลยทำให้เราสามารถขายได้ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะมาซื้อของเราก็จะเป็นลูกค้าที่เคยมาซื้อของเราที่ตลาดจริงใจ หรือที่เมืองทองธานีเนี่ยครับ เพราะว่าของเราอ่ะมันเป็นสูตรโบราณทำแบบโบราณไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน
จะเห็นได้ว่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านต้นจันทน์มีวิธีการบริหารจัดการกลุ่มให้มีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จ โดยใช้กระบวนการสี่ร่วมคือ หนึ่ง ร่วมคิด สมาชิกจะร่วมกันคิดวางแผนทางการเงิน และร่วมกันคิดวิเคราะห์ถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับกลุ่ม เพื่อร่วมกันหาวิธีการแก้ไขปัญหา สอง ร่วมทำ สมาชิกร่วมกันทำกิจกรรม เช่น การพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ การร่วมฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพ การค้นหาช่องทางการตลาดใหม่ๆ เพื่อขับเคลื่อนกลุ่มให้มีรายได้เพิ่มขึ้น สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สาม ร่วมรับผิดชอบ สมาชิกร่วมรับผิดชอบต่อหน้าที่ในการช่วยกันชำระหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ให้สามารถชำระได้ครบตามจำนวน และตรงตามเวลาที่กำหนดการชำระหนี้ในแต่ละงวด สี่ ร่วมรับผลประโยชน์ กลุ่มมีการจัดสรรผลประโยชน์ เป็นสวัสดิการของสมาชิก และมีการคืนกำไรสู่สังคม โดยการเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนในชุมชน เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่ได้รับไปสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับครอบครัว